ว้า ปาดน้ำขึ้นอันสะพานหัวสะพานแม่น้ำวังแล้วครับพี่น้องจ๋าถ่อเหรอ ต้นกล้วยแต่คืนนี้ล้มเบ้อเลยฝนตกหนักขนาดโอ้โห อันนี้เก็บข้าวเก็บครัวขึ้นแล้วครับพี่น้องจ๋านี่โอ้ เตรียมตัวเตรียมตัว อันเก็บที่บ้านโอ้ นี่ใต้ถุนบ้านแต่แล้วนี่ท่วมตรงนี้นะสองเอ่อวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่ล่าสุดนะครับพี่น้องจ๋าประมาณนี้นะอืมที่นอนนี่ลอยเคว้งเลยละขอบอกอืมเก็บเรียบร้อยฮะตามหั่น บรรยากาศบ้าน <laughs> ส่วนกล้วย โกนเบอร์ แล้วก็บักกเตดกับโกนเบอร์แจกเปิ้ลแหมอืม นี่ ฟรี <laughs> ใครก็ได้มาเอาเถอะฟรีอืม เนี่ยอ่ะตามใน อ๋อ นี่น้ำล้นถนนแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาละแต่ว่าเปิ้นอันอันเปิ้นว่าหัวหน้าเก่งว่าเดี๋ยวมันคงจะมากำเดียวเพราะว่า ฝนไม่ได้ตกมาเสริมหนักขนาดน้ำไม่ได้นักเออประมาณนั้น <laughs>
ขโมยไปแล้วสองลูก
อ๋อ โอเค บักกล้วยเตดบักกล้วยเตดอ่ะตามนั้นจากผมวีเจเสือน้อย พาท่านชมบรรยากาศบ้านหนองบัวอำเภอเถินจังหวัดลำปางหนึ่งสี่สามทับสอง ตามนั้น